รอบนี้ล่ะ โอ้โห ยังไม่ได้เหมือนกัน อะไรก็ได้ ขอแค่แบบแถวเหมือนกัน รอบนี้ได้แน่นอน โอ้โห ได้จริงแม่ดอกนี้วายโคตรเยอะ 22,000สวัสดีหนุ่มๆสาวๆทุกๆคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจะมาจากการที่เกม Fortune Mouse หนูแห่งโชคลาภนั่นเองจ้า ซึ่งก็บอกเลยนะคะว่าเกมนี้นำโชคมาให้ตลอดเลยนะจ๊ะก็มาดูกันว่าในวันนี้จะนำโชคให้เท่าไหร่เนาะสาว bet ที่เราตังที่เราพกมาก็คือ800 บาท แล้วก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละ20 บาทเนาะหมุนกันไปเรื่อยๆเลย10 รอบ 20 รอบอะไรก็กันไปได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเพิ่ม bet เมื่อนั้น แต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดก็จะลด bet ลงนะคะ เดี๋ยวตังค์จะหมดไปซะก่อนนะเนาะโอเค จวดไปแม่ยาวๆไปเลย ไป จวดไปอีกอันนี้สวยนึกว่าจะไม่ได้ตังค์ซะแล้วนะคะนั่นออกไปแม่400 บาทโอ้โห สวยจริงเราก็ไปกันต่อเลยนะทีนี้จวดไปยาวไป ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปจากไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเทคนิคให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลองเล่นตามดูเนาะถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจ้าอันนี้สวยได้ตังค์มาเพิ่มอีก400 บาทจ้าสาวเราก็ช่วยกันต่อจ้ายาวๆกันไป ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีงบน้อยทุนน้อยนะคะ10 20 30 40อะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าลองมาเล่นตามกันดูได้ด้วยความที่แบบว่าเป็นในการเล่นขั้นต่ำของเขาแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมก็จะมีการซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ด้วยเนาะเพื่อนๆก็คือซื้อได้เลยจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวๆเนาะโอเคแล้วเราก็เข้าฟีเจอร์ไปแล้วจ้าจะได้เท่าไหร่โอ้โหยังไม่ได้ถุงที่เหมือนกันเนาะรอบนี้ละโอ้ยเลยป้ายไปหน่อยนึงเอาแล้วอันนี้สวยอันนี้สวย ของจริงจ้ะแม่งานนี้ดอกนี้เนี่ยเราเน้นไปเลย 3,000 บาทโอ้ เลิศจริงปังจริงแป๊บเดียวได้ตังค์เนินเนาะไปเลยอะ 3,000 โหตังค์ 4,000 ไปแล้วนะคะแบบนี้เราก็เพิ่ม bet กันดีกว่าเนาะแล้วเราก็เอา bet ละ60 บาทไปแล้วก็ช่วยกันต่อไปเลยจ้ะแม่ เกมนี้บอกเลยเล่นง่ายแตกง่ายโบบะง่ายมากๆถึงแม้ว่าจะเริ่มเป็นเกมเก่าแต่ว่ายังเก่าเกมดีอยู่นะคะเพราะว่าได้ตังค์เยอะอยู่ดีนั่นเองต้องลองต้องลอง เอามาอีกจะสาว จวดไป จวดไปอีกแม่จวดจัดกันไปมาบ ดอกนี้เอ้ยอีกนิดนึงไหมมาบ โอเคอันนี้สวย ดอกนี้นั่นออกไปจ้ะแม่360 บาทแล้วเราก็โอ้โห เอ้ย อะไรก็ได้นะจ๊ะขอแค่แบบว่ามันได้ตังค์เรื่อยๆเป็นพอแล้วเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้สงสัยเพิ่งแตกมาเอาแล้วโอ้ยนึกว่าจะได้แบบกระโดดอีกสักรอบหนึ่ง โอเคไปต่อแม่ โอเควายตรงนี้ไม่ได้ใช้เฉยเลยโอ้โห ร้องไห้แป๊บหนึ่ง วายไม่ได้ใช้เฉยอันนี้ได้ไหม มันต้องแบบนี้ดอกนี้เน้นๆไปเลยจ้ะแม่ได้ไหมยังไม่ได้อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อขอตัวเหมือนกัน วายโคตรเยอะดอกนี้ 6,000 ไปเลยจ้ะแม่โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเริ่มปังแล้วนะจ๊ะสาว 9,600 ไปแล้วเลิศจริงปังจริงแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะจากต้นทุนของเราแค่800 บาทก็กลายเป็นตังค์ได้ขนาดนี้แล้วโอเคเราก็เจอกันต่อไปจริงๆถ้าหากว่าเพื่อนๆแตกโบบาขนาดนี้แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อเลยเนาะไปทำการถอนตังค์ได้เลยแต่ว่าที่เรายังเล่นต่อไปเพราะว่ามันหมุนแล้วมันยังได้ตังค์อยู่อะเราก็คงจะต้องหมุนกันต่อไปยาวๆเนาะโอเค เอาแล้วเอาแล้วของจริงจ้ะแม่โดดอีกแล้วนะคะเราจะได้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้รอบนี้ล่ะ โอ้โหยังไม่ได้เหมือนกันอะไรก็ได้ขอแค่แบบแถวเหมือนกันรอบนี้ได้แน่นอนโอ้โห ได้จริงแม่ดอกนี้วายโคตรเยอะ 22,000 เอาสิแล้วใครจะต้านชีวายแป๊บเดียวนะคะตังของเราก็รวมๆอยู่ที่ 30,000 ไปแล้วอ่ะคือสุดปังจริงเลิศจริงใครที่บอกว่าไม่อยากที่จะพลาดเนาะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะส่วนวันนี้เราขอ say goodbye กันก่อนเนาะไม่เล่นกันต่อแล้วจ้าเพราะว่าตังค์เยอะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย